ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมนำทัวร์เช้านี้เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวและทำบุญที่ไหน เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีภาพบรรยากาศงานบุญหล่อพระรูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริง ของพระอริยสงฆ์ในอดีต สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ที่วัดตาลเจ็ดยอด ตำบลศาลาลัย อำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ อีกทั้งวัดตาลเจ็ดยอดยังมีกิจกรรมบุญในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 วันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ รวมไปถึงกิจกรรมบุญที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2564 รายละเอียดของงานต่างๆ จะมีอะไรบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ
ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านสาธุชน หลวงพ่อพระมหาจำนงจรณธรรมโม เจ้าวาดวัดตาลเจ็ดยอด ผู้ที่ได้มา ก่อร่างสร้างวัดตาลเจ็ดยอด โดยมีท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี มีหลวงพ่อเงินแล้วก็หลวงปู่ทวด ซึ่งขณะนี้ปีนี้นะหลวงพ่อก็ได้ บอกญาติโยมเชิญชวนมาร่วม สร้างโรงพยาบาล วัดตาลเจ็ดยอดก็คือผู้สูงอายุนะโรงพยาบาลผู้สูงอายุ ซึ่งที่ผ่านมา3 ปีหลวงพ่อก็ได้ สร้าง เสร็จไป2อาคารแล้ว อาคารของ ผู้ป่วยติดเตียง ขนาด30 เตียง แล้วก็มีอาคารตา ซึ่งหลวงพ่อก็ได้ ให้ ญาติโยมได้ใช้แล้ว ซึ่งก็เปิดมาประมาณสักปีกว่าๆไม่ถึง2 ปีดี ซึ่งมาปีนี้หลวงพ่อก็จะได้ สร้างอาคารไต เพราะที่ผ่านมา เจอปัญหากับโรคระบาดนั่นเองญาติโยมจึงหยุดไว้ปีหนึ่งแล้ว นั้นปีนี้ หลวงพ่อก็ขอเชิญชวนญาติโยมได้มาร่วมบุญกันในการวิ่ง ซึ่งจะมีในปีหน้าในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ญาติโยมท่านใด ที่จะมาร่วม วิ่งการกุศลนะหลวงพ่อก็ให้ ทางคณะกรรมการได้จัดว่าเชิญชวนญาติโยมมาร่วมบุญกุศลกันนะเพื่อที่จะได้นำปัจจัยส่วนนี้ ไปสร้างอาคารไตแล้วก็เครื่องมือฟอกไตและใกล้จะสิ้นปีนี้ ญาติโยมท่านใดจะมาร่วมปฏิบัติธรรมสวดมนต์ ที่หน้าท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีในวันที่ 31 ในปีนี้ก็ขอเจริญพรแล้วก็ท่านใดจะมาปฏิบัติธรรม มาบวชเนกขัมมะก็เจริญพร นะการได้สวดมนต์ได้ท่องบนนะพุทธมนต์ก็เป็นการเข้าเฝ้าพุทธเจ้าเป็นการ สร้างบุญกุศลให้กับตัวเองญาติโยมนะบุญกุศลนี้นะเป็นเรื่องที่สำคัญฉะนั้นวัดตาลเจ็ดยอดหาไม่ยากญาติโยมเพราะว่าโยมก็เคยมากันซะส่วนมากแล้วนะโดยมากก็จะล่องใต้มาซ้ายมือก็คือเขาสามร้อยยอดพอ ถึงอำเภอสามร้อยยอดก็วัดตาลเจ็ดยอดก็ถึงแล้วญาติโยมฉะนั้นหลวงพ่อก็ขอต้อนรับญาติโยม ที่จะเดินทางมาในช่วงเทศกาลปีใหม่ หรือ ญาติโยมจะมาช่วยหลวงพ่อสร้างโรงพยาบาลก็เดือนกุมภาหลวงพ่อก็จะจัด มีการวิ่งหรือการเดินการกุศลเพื่อหารายได้นะเพื่อต่อยอดให้กับคนผู้ป่วยก็เรียกว่าผู้ป่วยในเรื่องไตฟอกเลือด ขอบใจญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วม สร้างศาสนาด้วยกันแล้วก็ด้วยการต่อยอดสร้างโรงพยาบาลให้กับคนผู้ยังด้อยโอกาสยังยากไร้ฉะนั้นบุญกุศลที่ญาติโยมได้มาช่วยตรงนี้ก็ย้อนกลับไปนะหาญาติโยมนะให้มีความสุขความเจริญ สุดท้ายนี้หลวงพ่อก็ขออ้างกับคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกปักรักษาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ขอความเจ็บอย่ารู้ได้ความไข้อย่ารู้มีจงเป็นผู้มีดวงตาผ่องใส มีดวงใจอันเบิกบานขอให้พบดวงแก้วขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมารปรารถนามรรคผลนิพพานขอให้มีในจิตในใจของญาติโยมด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าพบกับธรรมนำบุญ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม